โอเคมาต่อชั้น400เบนเล่น
เป็นมาเล่นเร็ว
เมื่อกี้คนหลับเพิ่งตื่นงั้นเราขอหลับตอนนี้เวลาตี 3
กดลิฟต์ไปนะ
42
ทำเล่นไงบ้างอ่ะ
เหมือนเกม FPS ทั่วไป
กด E กด E เมื่อเจอเปิดประตู
ชิป
กดชิปเป็นวิ่ง
นี่ใช่ไหม
ก่อนนอนก่อนนะเพื่อนนะ
เฮ้ย ไม่นอนดิ
ก็นอนแต่ยังไม่หลับไง
ไปเลย
แต่ยังไม่หลับมันก็ตอนดูCRC
แล้วแม่งก็จะหลับไปเดี๋ยว
เราหลับสองคนที่สองคนนี้เลย
เรา เดี๋ยวเราช่วยตะโกนเอง เราชอบดู
แต่ว่า
โอ้แม่งมองแบบสไตล์เคาน์เตอร์เลยนี่หว่า
เนี่ยเปิดดูดิ เออ ตัวแรกเลย เฮ้ยเฮ้ยโอเค ผีโง่ๆกลับไปสองสองสอง
jump scare ผีเมือก
ผีเมือกสามอันนี้หน้าที่มันลอยตามเราอะ
อ๋อ
สี่สี่สี่เลยสี่
นี่คือที่สีเขียว
อันเนี้ยอันนี้ที่ถือขวานตามเมื่อกี้แหละ
สีเขียว
สี่สี่สี่
อันนี้ไงที่ลอยเนี่ยที่ลอยจูที่เราบอกว่ามาจากห้องนักเรียนญี่ปุ่นน่ะ
อ๋อ แล้วอีกสามมันคือตัวอะไรโอ้
โอ้โหนี่ที่กูเจอนี่หว่า
กลับ
มันมีอีก
เฮ้ยมีมันเขียนว่า next อ่ะ มันเขียนว่า next แปลว่ามีต่อ
อ่ะ
ไม่ดูละ <laughs> บอกเบนบอกเบนอยากเล่น
ชั้น400นะ
เป็นดูอีกรอบเลย
ดูมันมี next ดูต่อนี่แหละ
อ่าได้
next next มันมี next ตรงไหน next
อ่ะ แล้วเว้นไว้เว้นไว้
อันนี้น่าจะเป็นภาพหลอน มั้ง ไอ้นี่เป็นห้องแดง
ไม่ต้องไปนี้ก่อน
ลำบากชีวิตเนาะ
โอ้ดอสโปรแกรมดอสต้องเข้าใจหน่อย
เฮ้ยเก้า
ดูอันนี้ก่อน ดูก้าวหน่อย
เข้าไม่ได้ เฮ้ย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 
เบนบอกเปิดแล้วมีเสียงอย่างนี้กูไปดีกว่า
เฮ้ยหลอน
ไอ้เหี้ยน่าจะดูเป็นอันสุดท้ายเนาะแล้วมัน กระพริบกระพริบด้วยอ่ะ
เออ
ไปเลยเบน
เบนไหวนะเบนนะ
เบน
เบนเบน
เบนเทนอ่ะ
เบน
ห้องเรื่องอะไรวะ เกมอะไรเนี่ย
โอ้ยเชี่ยนาฬิกา
แมว
ไม่สน
แมวตัวนี้คุ้นๆ เนี่ยเดี๋ยวแมวคุ้นๆ
เดี๋ยวอะไรแดงๆอ่ะ
แล้วต้องไปห้องไหน
ซ้ายซ้ายตรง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  อุ้ย
เฮ้ย
ขวาขวาย้อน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 เออทางนี้แหละโอ้ชิบหายละ
ประตูไหนอะ
ลองดู ลองดู
เออมีประตู อุ้ย
โอ้กลับเถอะ
วีด กลับได้ไหมเดินได้ไหมเดินได้ไหม
ไม่ใช่ออกกลับ กลับคุณ
ไปห้องไหนอะ
กดกลับ
นั่นนะตรงห้องที่เป็นเลือดมันต้องเป็นห้องที่เป็นเลือดละเพราะมันบังคับละ
ทางที่มีเลือด ไม่ตีห้องดึงดาวก็อาจจะได้ก็ได้มั้ง
เราจะ
ห้องดึงดาว
ไปดึงดาวกันเหรอครับเนี่ยต้องเป็นห้องนี้แล้วมันบังคับ
โอ้
ชิบหายละ
กด E กลับได้ไหม
อ้าว
ต้องตรงต้องตรงตรงตรง
อ้าว
เออ
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้พีกว่าเบนมาเล่นดิโคตร
วิ่งเลย
วิ่งจ้ำ
มีคนตามมาละ
เจอเสียงนี้ โอ้เบนเจอแต่ของดี เดี๋ยว
โอ้โหอะไรอะไรโอ้โหมันตามมาจากกำแพง
โอ้กำแพง
มือ
เห็นนั่นไหมโอ้โหเบนเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรวิ่งไปแล้ว
วางเท้าแม่ง
เฮ้ยดีนะ
เห็นอิงนี่ร้องรัวๆ
เอออิงแค่อิงไม่เล่นอันนี้โคตรพีค มีสัญลักษณ์ด้วยว่ะ
อ๋อภาพหลอนหรือเปล่า
เกมอะไรวะอิงรู้ไหม
ภาพหลอนภาพหลอน
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ผีนี่เป็นภาพหลอนหรือเปล่า
ภาพหลอนผีภาพหลอน
ภาพหลอน
มันออกมาตามลายที่อยู่ข้างๆห้อง
อ๋อ
เนี่ยนะเห็นไหมเป็นรูป ห้องนี้เราก็ไม่กลัวนะเพราะมันไม่ได้ jump scare
ยังไม่ เจอเป็นตัวเป็นตนน่ะ
เออมันไม่มาเป็นตัวเป็นตน
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
กูเห็นนะ
แต่เสียง อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
มึนเลย
เฮ้ยล้ำว่ะ
ไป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 
หลังๆมัน ล้ำว่ะ
ห้ามหันหลังกลับไปก็พอละ
งานนี้มีมึนอะ
แม่งไม่จำนะไอ้เหี้ยทางยาวๆเงี้ย
ดีดีนะดีนะมันห้องเมื่อกี้ไม่หลอนนะมันน่ากลัวอย่างเดียวดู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 ให้ครบดิไม่เอาตัวเก้านะ
น่ากลัวขนาดดูข้อมูลยังกลัวเลยอ่ะ
ดูของไป
เฮ้ยอ๋อคลิกผิด
เอา8 8 เมื่อกี้ดู7ไปละ
แปด เกือบเกือบเกือบ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้นั่น
หัวกวางด้วยพ่อ เอาดูดูให้ครบไปเลย
ดู10กับ 11
สนใจก้าวไว้
ไม่เอ้ย โอเคเรา
มันไม่มีอะไรหรอก ดูสิ
รู้สึกจะเป็นบอสเปล่า
โอ้ย
เป็นปลาอ๋อพิวตี้พายเคยเจอมันจะน้ำขัง
โอเค
น้ำมันจะขังอยู่ที่พื้นอ่ะแล้วเราต้องไปเรื่อย
เฮ้ย มันลงได้ต่อเว้ยมันคลิกได้ต่อเมื่อกี้
โอ้ยตัวอะไรวะ
ๆม
มันคลิกีได้อีกอะลองดิ นั่ง11อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
back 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 มันมี pattern ห้องนะ
back มันจะมีอีกข้อมูลหนึ่งอะ
มีข้อมูลที่เป็น pattern ห้อง
ลงไป ลงมา
modify house อ่ะ error งั้นก็วิ่งเลย
เออ
วิ่งเร็ววิ่ง
เดี๋ยวออกไงอะ
วิ่ง ESC ออกไม่ได้แล้วออก เมื่อกี้กูเห็นแล้วที่ห้องกูนึกว่า
อุ้ยตกใจหมด
game over อ่ะ
ซ้ายอย่างเดียวครับ ซ้ายอย่างเดียว
เบนนี่ทำ
ซ้ายอย่างเดียว
เจ็บ
<laughs> มีการเบี่ยงทางจริงๆด้วย
เราบอกต้องซ้ายอย่างเดียว
เชี่ยแต่ถ้าเราเดินเข้าล็อบขวาแล้วไม่เลี้ยวแล้วนะกลัว
นอนอยู่เนี่ยแทบจะลุกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยกลับกลับกลับ
เหมือนเดิมเลย
มาซ้าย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 เออนั่นแหละ
กลายเป็นเหมือนห้องเดิม
มีคนตามมา
น่าจะมี
น่าจะมีเราควรวิ่ง
มีว่ะไม่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยให้ไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
โอ้โห
วิ่งดิครับรออะไรครับวิ่งดิครับ
วิ่ง วิ่งครับอย่า หันกลับ
โอเครู้เลยตัวอะไรตามมา
วิ่ง
รู้เลยตัววิ่ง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 
วิ่ง กด W ก่อนกด W ก่อนค่อยกด shift
อันนี้วิ่งยาวเป็นทางยาวไม่ต้องกลัว ไม่มีทางเลี้ยว มันเลี้ยวตามเส้นทางของมันอ่ะไม่มีทางเลี้ยว
ถ้าไม่หมดรู้สึกจะรีไวกว่า
เลี้ยวเลย
กด
วิ่ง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  อันนี้น่ากลัวจริง
ตอนชิปจะใช้ stamina ไปส่วนหนึ่งด้วยไง มันก็เลยเสียเยอะไปหน่อย
โอ้อีนั่นมา
แบบนี้อีนี่มาอยู่แล้วล่ะ กระจอกจริงๆหรือเปล่าวะ
มันไม่กระจอกตรงที่สีแดงเนี่ยทำให้เราสับสนเล็กน้อยไง เบนบอกสบาย
สังเกตดูถ้าเป็นประตูมันจะสีสดกว่า
ซ้าย
เป็นเหมือนมีขอบมีกรอบอะ
แต่สิ่งที่จะพีคกว่านั้นคือจะมองกรอบไม่ออก
จริงๆด้วยไม่มีจุด save ละหลังจากเนี้ยต้องขึ้นชั้นที่ 100 เท่านั้น
เยี่ยแม่งแล้วถ้าหลังจากนี้มันจะเป็นกี่ชั้นต่อ save วะเนี่ย
100 ชั้นต่อ save ไง
ไม่หลังจากนี้อีกอะ
หลังจากนี้ก็100ชั้นต่อ save
ทุกครั้งเลยเหรอ
ทุกครั้งทุกครั้ง
มันไม่มีแบบ200ชั้นเลย
ไม่มีอะไรครับ
เปลี่ยนเป็นสุ่ม
ไม่ต้องกลัวอีนี่จะเดินติด ค่อยๆหา
แบบทำห้องเคลียร์ง่ายไปกูสร้างสุ่มห้องแม่งเลย
โอ้ย
โอ
ไม่เป็น้ไรมันเดินติดมันเดินติดมันเดินติดแล้วมันเดินโง่ผีมันโง่ตัวเนี้ยถ้าไม่ใช่ห้องที่ทางเดินทำให้เดินติดได้มันก็
ตายแล้วเป็น
นั่นแหละ
RIP ตัวเอง
ซ้าย
จงเลือกทางที่ใช่ที่สุด
ตามวิถีชีวิตเบน โอ้
แม่งคนเล่นนิ่งๆด้วยแม่ง
สะดุ้งดิ
อ้าวไม่ตายแล้วเหรอวะ
เบนไม่ทำตามวิถีตัวเอง
ไม่ คนแต่คนเล่นนี้แกมีกระตุกเล็กน้อยแต่คนดูตะโกน
ไม่เจอมานานไม่เจอมาตั้ง60กว่าชั้นเนี่ย พอมาเจออีกรอบนี่แบบตั้งตัวไม่ทัน ซ้าย ตรง
ตรง
โอ้ย ซ้ายซ้ายไม่ ซ้ายหยุด ตรงตรง ผิด
ไม่
ตรงซ้าย
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
ตรง
บอกว่าเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด
หยุดก่อน
มันเปลี่ยน
อย่าเพิ่งนะซ้ายไม่ซ้ายก่อนดิ
ขวาขวาขวาให้เดิน
ขวา
ขวา นั่นแหละ
มันเปลี่ยน pattern ซ้าย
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 ตรงตรงตรง
ซ้ายซ้ายซ้าย ตรง ตรงไปอีก
ตรง เป็นซ้าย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 ตรงนี้ตรง
ซ้าย ซ้าย
ซ้ายซ้าย
เอาซ้าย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 
เป็นซ้าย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 
ซ้าย ซ้าย
ตรง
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 น่าจะซ้าย
ขวาขวา
ขวาเหรอ
ซ้าย
น่า
ซ้าย
ซ้ายซ้ายตรงซ้าย
ตรง
ตรง
ซ้าย
ซ้าย
โอเค
โอ้ย
ซ้ายซ้ายตรงซ้ายนะ
เดี๋ยวก็เปลี่ยน ที่ห้องนี้อะที่อิงแม่งหาศัตรูไม่เจอ
มันแดงพอดีไงแล้วแม่งไม่รู้ไปทางไหน
ห้องนี้ก็ง่ายไปปะ แล้วห้องเดิมแค่ทำไฟสว่างขึ้น
มันคือห้องเดิมนั่นแหละ เอออย่า
ช่างตู้เกมมันเถอะ
เฮ้ย มีเสียง
ไปเถอะ
เล่นเกมนี้แล้วเหนื่อยใจเว้ย
มันเครียด โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่ง
อย่ารออะไรอย่ารออะไรทั้งสิ้นอย่ารออะไรทั้งสิ้น
ห้ามหยุดห้ามหยุด
เสียงมาขนาดนี้แล้ว จะรออะไรอีกแล้ว
ห้าห้อง สู้ๆห้าห้อง
อีกห้าอีกห้าอีกห้า อะไรวะเบนเจอ jump scare รอบเดียวอีสัตว์ โอ้โห โคตรโหดเจออยู่รอบเดียวโอ้โห อะไรเนี่ย
โอ้เจอผีน้อยน่ารักอีกแล้ว มาถึงแล้ว
อะไรวะ
ยังรอดเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
เจอรอบเดียวจาก 100 ห้อง
จะไปต่อใช่ไหม ไปเลย
save ก่อน นะ save อีกซ้าย
เดี๋ยวนะ password ชีสโอเค
ชีส
ซ้ายคืออะไรซ้าย
เอา of order
เสียเปิดไม่ได้
เออไปเปิดไปเปิดไปเปิดลองไปเปิด
ลองเปิดดูลองเปิดลองเปิดซ้ายลองเปิดซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
มึงดื้อจัง
เปิดได้ไหมโอเค
ใครจะเล่นต่อ
เราเอง
หนึ่งสอง